ครับตอนนี้ก็จะมาดูนะครับการแกะแบบ คานนะครับของเสารั้วคาบอย ตอนนี้ผมแกะไปแล้ว1อันนะครับ ตัวนี้หล่อกันเมื่อวานนะครับฝนตกด้วย วิธีแกะแบบก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่เราใช้ค้อนนะครับทุบสลักตรงนี้ออก ทุบๆนี่ออกครับ ดึงตรงนี้ออกนะครับเราจะแกะกันแค่ข้างเดียวนะครับไม่แกะ ทั้งหมดนะครับเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าแกะทั้งหมดนั้นเวลาประกอบมันนานนะครับ เราก็จะอาศัยแกะแค่ ข้างเดียวข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ตีขึ้น ง่ายนิดนึงแล้วก็ดันออกมาง่ายๆนะครับไม่ยาก จะมีเศษปูนติดตามแบบแล้วก็เคาะหน่อยๆนะครับ ใช้เทคนิคการเคาะหน่อยๆ แล้วก็จะเห็นนะครับแบบมาแล้วก็ ยกขึ้นนะครับยกขึ้นบิด ป๊อกหนึ่งนะ บิดป๊อกหนึ่ง มันก็จะหลุดมาแล้วครับพอหลุดปุ๊บแล้วก็ เอียงลงแบบนี้นะครับ นี้เราก็ตั้งมันขึ้น นี่เลยเรียบร้อยนะครับ ไปถ่ายทางโน้นดูความสวยงามความตรงของมัน พอเราแกะออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ แกะง่ายนะครับแต่เวลายก ไอ้ยกนี่แหละครับยากครับ แกะไม่ยากนะไอ้ยกนี่แหละยาก ต้องสองคนหามนะครับหัวท้าย ถ้าคนเดียวก็ทำได้ แต่ว่า มันจะต้องจัด ระบบ นิดนึงพอดี ไม่ได้จัด เดี๋ยวทำมันนู้นให้ดู มันต้องจัดวิดีโอออกด้วย ลืมตอนแรกลืมนี่ เดี๋ยวจะจกคนเดียวให้ดูนะครับพี่น้องประชาชน ถอดแบบไม่ยากนะครับทำรวดเร็ว แดดร้อนๆนี่ต้องรีบทำ นี่แหละครับ แกะไม่ยากครับ ยากอีตอน ทำนี่แหละครับ บิดเดี๋ยวนะครับบิด อ้าวไม่บิดโอ้บิดผิดนี่บิดป๊อกหนึ่ง หลุดแล้วครับ ปล่อยมาแบบนี้ ตั้งแบบนี้ ขยับหน่อย เราจะให้มันวิ่งราวออกไปนู่นนะครับคนเดียว ทำคนเดียวก็ทำได้นะครับ แล้วต้องตั้งเล็งนะครับเล็งศูนย์ให้มันตรงอย่างนี้ เราขยับไปนู่นนะครับแล้วก็ดึงไปเลย ไม่ต้องออกแรงยกนะครับ ห่วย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  ออกแรงยกนะครับ นี่ นี่ไปเลยดันไปเลยอย่างนี้ ดันไปแบบนี้ แบบนี้มันจะไม่ตกใส่ขานะครับ นี่เลย เรียบร้อย เข้าซองเรียบร้อย หลังจากนั้น ถ้าเราจะยกออก เวลาที่เราหล่อมาแล้วมันเยอะๆนะครับ แล้วก็รอจังหวะที่มีแขกมาเยี่ยมนะครับแล้วก็ให้แขกช่วยยก ออกไปอีกที่หนึ่งตรงนั้น ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เราก็ทำงานได้อีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็ขยับแบบ เล็งครับเล็งศูนย์ ให้ มันวิ่งไปทางนี้ เล็งศูนย์ไปทางนี้แล้วก็ถอด เรายกคนเดียวนะครับ ง่ายมากนะครับตัวนี้ เรารู้แล้วว่าทิศทางมันจะไปทางไหน นี่เลยครับถอดวับ ถ้าเราทำงานคนเดียวนะครับเราต้อง วางแผนในการ ที่เราจะถอดแบบด้วยนะครับ คือเราต้อง มีเสาแบบนี้นะครับวางเป็นท่อนๆแบบนี้ แต่ถ้าวางแบบนี้ถอดปุ๊บพิงปุ๊บเลื่อนไปทำงานคนเดียวได้เลย ไม่มีตกใส่ขานะครับนี่บิด บิดแล้วก็ ทิ้งน้ำหนักลง เสร็จแล้วก็ปุ๊บ นี่เรียบร้อย สามารถถอดคนเดียวได้นะครับไม่ต้อง มีเพื่อนก็ได้แล้วก็ดัน ไปเก็บ ยกเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้เราไม่กลัวหักนะครับ เพราะเรา ใช้โครงสร้างเหล็กที่แข็งแรง เหนื่อยเหมือนกันนะครับหนัก แดดก็ร้อนตอนนี้ประมาณเที่ยง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ช่วยหน่วยแม่สะดุด แล้วเราก็ยกตรงนี้ แค่นี้นะครับ เรียบร้อย นี่ มีเท่านี้นะครับขออนุญาตพักเหนื่อยนะครับตอนนี้ก็เหนื่อยมาก โอเคเยี่ยม